สวัสดีครับมื้อนี้เราก็มา ทำหน้าที่เด็กวัดครับ กำลังสิมาต่อไฟให้หลวงพี่ครับ นี่ครับหัวหน้าช่างครับอู้
<laughs>
ได้
ตอนนี้กำลังใส่เฟกครับ
นี่
ใส่ขอออน
สิเดินไปจั่งใดนี่
กำลัง นี่ครับมันจะไปทั้งสี่เลยครับ ไปหันครับใส่กล่อง ไปพุ่น จักสิเว้าอีหยัง ขาดลิ้นเลย
เอาท่อใส่เลยบ่
หึ
เอาท่อใส่เลยบ่
ใส่ ทำทาง
เจ้าไล่แมวลงแล้วบ่
แต่คนสิอยู่
<laughs> โคกขากโคกขาก
แต่คนสิอยู่
อยู่กับ สร้างไฟเป็นยาวๆครับ
<laughs>
ตัวนี้เดินแล้วบ่นี่
ยังบ่ทันได้ใส่สายใส่ท่อแล้ว วางท่อก่อน เดี๋ยวก็จัง ใส่สายลงก่อน คุณไปถ่ายทางคนนำเนี่ย
เอา เราส่องอิหยัง
หึ
มันคือเหนียวแต่สายไฟ
เดียวตัวเนาะ
เหยียบ
เอ้ยผมไปถ่ายเอาทางคนนี้
เอากล้องอยู่นี่ไปใส่บ่
เอาออกแล้ว ใส่บนนี้
อีกตัวหนึ่งใส่บ่
นี่ใส่กลาง
ฮะ
ข้างล่าง
ข้างล่างกุฏิพุ่นน่ะ
กำลังใส่ ตัวไล่ออก ตัวไล่ เนี่ยครับแนวทาง
เอาตัวเก่าเอาออกก่อน
กล้องบ่
บ่นี่แหมตัวท่อตัวเก่านี่แหม
ใส่ใหม่เลย
ใส่เพิ่มเลยน่ะ หัว
ทิ้งบ่ได้เด้
หาหรูบึ้มมึงเนาะ
โอ้ยมัน ทิ้งบ่ได้เด้ตัวนี้มันใจบ่ได้เด้ ต้องค้ำนะ
อืม
ต้องค้ำนะดึงตัวนี้แล้ว ดึง ส่วนมันลงก่อน มันไปถ่ายถ้าคนเนี่ย
เจ้าเฮ็ดกล่องใหม่บ่นี่
ฮะ
เจ้าเฮ็ดกล่องใหม่บ่นี่
คือเอาแต่สายกล่องเขาพอใช่ไหม
โอ้เอาแต่สายตัวนี้น่ะ
บ่ตัวนั้นบ่เขาอันนั้นสายเอาแต่สายกล่อง เขาพอมันลงลัง ใส่ไหม
กล่องอันเหลืองๆนี่ใส่ใหม่บ่นี่
เนี่ย
กล่องเหลืองๆนี่แหม
ได้ไหม นี่สายตัวนี้เขานี่
นี่นะ
สายเขาไม่พอ
โอ้สายยาวตั่วเนาะ คือดังดีแท้แคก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  จับได้ไปบัดนี้
นะ
ตัวเจ้าพันปาเตียบไว้นี่
ตัวไหน
<laughs>
แบบไหน
เออ
อย่า
แสดงว่าตัวนี้อันสายกาวมันบ่นี่บ่มีไฟเนาะ
บ่มีไฟ
สายอันพันเขียวๆนี่
ตัวหลังไฟข้างบนนิวตัน แต่ละช่างเฮ็ดบ่คือกัน บางคนก็เอานิวตันไว้บน บางคนก็เอาไฟไว้ล่าง
เอาคัน สามเส้นนี่มันหมายความว่าจั่งใดวะคันไฟมาสามเส้นแหม
สามเส้นก็สามเส้นก็ ดินหนึ่ง ดินหนึ่งไฟสอง
โอ้ไฟมาสองเลยบ่
ใช้มาสองเส้น
กำลังไฟสิบ่หลายปานหยังบ่
นะเพิ่นเอิ้นว่าไฟสองเฟส
อ๋อตัวนี้เฟสเดียว
เฟสเดียว เดียว
คือเข้าล็อกกันดีแต่ว่าเนาะแก๊ก
มาตรฐาน
ว่าก็สอดหม้องหั้นต่อบ่บัด โอ้ แต่ว่าสิแล้ว
จ้ามปูบ่พอ ต้องใส่ สองท่อ ใส่นี่ ตามปูไปซื้อมาอีก หนึ่งตัวสองตัวสามตัว สี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบ 10 กว่าตัว
เอาก้ามปูนี่คันใส่หัวท้ายมันหย่อนบ่หย่อนเดะเนาะ
ย้อนบ่ติดบ่ เห็นบ่เฮาบ่ทันได้ใส่
อืม
ต้องสี่ตัว สามตัวมันย้อน งูลอยน้ำ ต้องเป็นไรไหม พอดีแก็บแล้ว อะไรได้สวยงาม ไป ยอด
เอาหลวงพี่จะให้เจ้าติดกล้องอีกบ่นี่
ติดข้างล่างเด้
ฮะ
กล้องติดข้างล่าง
ตัวเก่านั่นน่ะ
ก็ติดข้างล่าง
ตัวนี้ตัวใหม่ตัวสั่น
ไม่ติดข้างบน กำลังติดข้างล่าง
หมายว่ากล่องไฟใส่ตัวเก่าเนาะ
กล้องตัวเก่า
เบ้ย ไฟจ่ายหม่องใดแน่นี่
ล่าง ล่างบน
ใส่ตัวเจ้าว่าหมดแดงมันออกไหม
นั่น
ตัวนี้น่ะ
ล่ะ
มันออกเบิดไป กาว่า
พอดี น้องปูบ่พอ น้องปู น้องปูไหม ปูขาด หนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10
กำลังกาอยู่
11 ตัว กำลังกา กาปูบ่พอ ต้องไปซื้อมาใหม่
จะไปซื้อไสบัด
ร้านชนนี่
ฮะ
ร้านอาจารย์ชน
โอ้ อยู่ใกล้ๆ นี่ซั่น
อยู่ใกล้ แต่มันบ่มีหรอก ไปสวรรค์
ไกลไปหนาตัวนี้ มื้อนี้เฮาสิมาติดกล้องให้หลวงพี่ครับ ผู้ใดมาอีก เอิ้นบ่วะ
มาบวช
โอ้ มื้อนี้บวชเณรน้อยนะ
เณรน้อยห้าองค์
เป็นตาเว้ายากแท้เนาะ แต่ละอาย
บอกตรงเลยว่าแต่ละคนนี่ของแท้ทั้งนั้น โดยเฉพาะฝรั่ง
ฝรั่งบ่ปานใด เอาประโยชน์นี่
ประโยชน์นี่แหละ เอาคลิปนี้ก็ส่ำนี้นะครับ
หัวหน้าช่างกำลังคิดหนักอยู่ครับ เกาหัวจน
โอ้ย หัวหยอง ผม หัวหยอง
จนว่าหัวหยองแล้ว ผมโลนหมดแล้ว
<laughs> กำลังหาทางไป มาตั้งนี่ก่อน
อันนี้ใส่สายบ่นี่ ใส่สายบ่นี่
ใส่ นี่กำลังสิไป
โอ้ ว่าสิแทงไปฮอดพุ้น แปะตาเหลียกซั่น
ไปเรื่อย
กล้องมันสิไปลงไสบัด
กล้องไหน
สายไฟนี่
เดี๋ยวแค่ลงต้นเสา
เสานี่นะ
เอากลาง
สิมาลง เอาเข้ากล่องใหม่นี่บ่ เข้ากล่องนี่บ่
เอากล้องดำมา กล้องดำ
บ่ นี่แหม กล่องนี่เพิ่นจะเอาไว้ใส่หยังนี่
ด้วยกล้องดำตัวนี้
ตัวนี้ของกล้องวงจรบ่นี่ นี่กล่องดำๆ นี่
เนี่ย นอนที่ผาเนี่ยบรรยากาศ
บ่เหลือแล้ว
มาเย็นใจ
เอา แสดงว่ากล้องนี่ มันเปิดอันเล่นเน็ตเนี่ย หน้าจอโทรทัศน์ได้เลยบ่นี่
ได้เลยนะ
ว่าอยู่เห็นเด็กน้อยมันขึ้นมาเล่นอยู่
มีไฟความ
ช่างกำลังทำงานครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ ให้ช่างใส่สายไฟก่อนครับ จั่งมาเบิ่งใหม่ครับ
ไฟตอนนี้กำลังสิใส่นี่นะ
<laughs> ตอนนี้กำลังสิใส่
จวดเลยนะ
แต่ว่าสิสอดยากแหน่จักหน่อย โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ สุผู้สุคน
จวดจวด